ลองนึกภาพสิครับท้องฟ้าดำมืดยามค่ำคืน ในฤดูหนาวที่เย็นเยือกประดับประดาด้วยดาวนับล้านดวง และปรากฏการณ์ลึกลับของจักรวาลนี่คือช่วงเวลาที่โลกใบนี้เปิดเผยความงาม และความมหัศจรรย์ที่หาชมได้ยากให้เราได้สัมผัสและเรียนรู้มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือเหตุการณ์เหล่านี้ ไม่ใช่แค่การดูดาวธรรมดาธรรมดาแต่ยังผสมผสานกับเทศกาลสำคัญ และกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วยมาดูกันว่าปีนี้ฤดูหนาว 2568 ถึง 2569 จะมอบอะไรให้เราในด้านดาราศาสตร์กันเถอะ เมื่ออากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงสบายๆ และท้องฟ้าโปร่งโล่งขึ้น ในช่วงปลายปีก็ถึงเวลาเทศกาลชมดาวที่หลายคนรอคอยมาอย่างใจจดใจจ่อ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมลองเช็คที่ https://travel.caphook.com/view287678.html ปีนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยอีเวนต์ดาราศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย ตั้งแต่มหัศจรรย์บนฟ้าฝนดาวตกที่สวยงาม และช่วงเวลาพิเศษ ในการชมดาวที่จัดขึ้นทั่วประเทศ เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจ และผู้ที่ชื่นชอบดาราศาสตร์ มาอย่างยาวนานที่อยากออกไปสัมผัสความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืน ท่ามกลางสายลมหนาว และบรรยากาศโรแมนติกสุดพิษ ดาราของปลายปี 2568 ที่ต่อเนื่อง ไปจนถึงต้นปี 2569 เทศกาลชมดาวเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเปิดโล่งและสวยงามที่สุด ในรอบปีแม้ว่าอาจมีบางคนที่สงสัยว่า เหตุใดฤดูหนาวจึงเหมาะสมกว่าฤดูอื่นๆ แต่จริงๆ แล้วลมหนาวช่วยลดความชื้นในอากาศทำให้มองเห็นดาวได้ชัดเจนขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะในฤดูร้อนความร้อนอาจทำให้ภาพบนฟ้าเบลอ หรือมืดมน แต่ฤดูหนาวกลับทำให้ทุกอย่างดูสดใส และใกล้ชิดมากขึ้น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสดร. NARIT ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม อว เชิญชวนชาวไทยทุกคนมาชมความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืนในช่วงฤดูหนาวผ่านกิจกรรมใหญ่ประจำปีชื่อ เทศกาลชมดาว รับลมหนาว ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปมีการชมดาวทุกคืนวันเสาร์พร้อมกันใน 5 สถานที่ทั่วประเทศได้แก่ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติขอนแก่น หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติฉะเชิงเทรา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลา และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้แต่เรามี 10 อีเวนต์ดาราศาสตร์สำคัญตลอดฤดูหนาว 2568 ถึง 2569 ที่จะพาคุณไปสำรวจจักรวาลกัน เปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาว วันและเวลา วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา เริ่มฤดูกาลดูดาวปีใหม่ด้วยธีม Halloween Story Night ที่น่าสะพรึงกลัวแต่สนุกสนานชวนให้แต่งตัวสไตล์ฮาโลวีนแล้ว มาส่องดาวผ่านกล้องโทรทรรศน์หลากหลายขนาด พร้อมเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีบรรเลงตลอดค่ำคืน เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบผสมผสานการสำรวจจักรวาลกับเทศกาลฮาโลวีนที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจ Starry Night Over เชียงใหม่ วันและเวลา วันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 17 ถึง 22 นาฬิกา ด้วยธีม Moon Night Party in the Park ที่อบอุ่น และสนุกสนานมาสัมผัสประสบการณ์ดูดาวกลางสวนสาธารณะใจกลางจังหวัดเชียงใหม่ พบกับคาราวานกล้องโทรทรรศน์มากกว่า 50 ตัวและกิจกรรมดาราศาสตร์หลากหลายรูปแบบ ลองนึกภาพสิครับการชมดวงจันทร์ขณะปาร์ตี้กลางแจ้งนี่คือความสุขที่หาไม่ได้ง่ายๆในเมืองใหญ่ Super Full Moon ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี วันและเวลา วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา ตรงกับคืนวันลอยกระทงที่แสนโรแมนติกชวนให้แต่งกายด้วยชุดไทย หรือชุดพื้นเมืองแล้วชมดวงจันทร์เต็มดวงที่อยู่ใกล้โลกที่สุด หรือที่เรียกว่า Super Moon ซึ่งดวงจันทร์จะดูใหญ่และสว่างกว่าปกติ เพราะระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ใกล้มากขึ้น พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงดิจิทัลในอวกาศที่น่าครีเอทีฟและให้ความรู้ด้านดาราศาสตร์ไปในตัว จัดเฉพาะที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แต่สำหรับภูมิภาคอื่นๆ สามารถพบกันได้ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา และนี่คือจุดที่อาจทำให้บางคนถกเถียง เพราะบางคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่จัดทุกแห่ง พร้อมกันแต่ในความเป็นจริงการกระจายสถานที่ช่วยให้ทุกภูมิภาคได้เข้าถึงความรู้ดาราศาสตร์ที่เท่าเทียมกันมากขึ้น ฝนดาวตกเจมินิด วันและเวลา วันที่ 14-15 ธันวาคม 2568 เริ่มชมตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ชวนมานอนนับจำนวนฝนดาวตกที่ตกหนักจากกลุ่มดาวเจมินี เจมินิส ซึ่งเป็นฝนดาวตกที่มีชื่อเสียงและมองเห็นได้ชัดเจน โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษและซ้ำยังชมวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ผ่านกล้องโทรทรรศน์ที่เชียงใหม่ รวมถึงหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ ในนครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากสัมผัสความมหัศจรรย์ร่วมกัน NARIT Night at the Museum 2025 วันและเวลา วันที่ 27-28 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา เปิดนิทรรศการดาราศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความรู้ท้องฟ้าจำลองรอบพิเศษ ยามค่ำคืน และกิจกรรมดูดาวที่หลากหลาย พร้อมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ท่ามกลางหมู่ดาวพร่างพราว และสายลมหนาวปลายปีจัดพร้อมกันใน 5 แห่งได้แก่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ ในนครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา ลองนึกภาพสิครับการผสมผสานวันหยุดคริสต์มาสกับดาราศาสตร์นี่คือไอเดียที่สร้างบรรยากาศอบอุ่น และให้ความรู้ไปพร้อมๆกัน NARIT Astrofest 2026 วันและเวลา วันที่ 10 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 9 ถึง 22 นาฬิกา มหกรรมดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และหาชมยากในวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นปีละครั้งเดียวเท่านั้น มาสำรวจอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรกันแบบเปิดบ้าน และในช่วงค่ำชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปี เมื่อดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้โลกมากทำให้มองเห็นได้ใหญ่และชัดเจน สำหรับภูมิภาคอื่นๆ พบกันที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา Starry Night Over โคราช วันและเวลา วันที่ 24 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา สัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนใจกลางเมืองนครราชสีมา เหมาะสำหรับผู้ที่อยากชมดาว ในบรรยากาศเมืองที่คึกคักแต่ยังคงสงบ และโรแมนติก TNO Open House 2026 เปิดบ้านหอดูดาวแห่งชาติ วันและเวลาจัดทั้งหมด 2 ครั้งได้แก่ครั้งที่ 1 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 และครั้งที่ 2 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 มาชมเทคโนโลยีกล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนได้แก่ 2.4 เมตร และ 1 เมตร เพื่อส่องดูดาวเคราะห์และวัตถุในห้วงอวกาศลึกค่าสมัครเพียง 300 บาทต่อคน จำกัดรอบละ 120 คน และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายการถกเถียง เพราะบางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเสียเงินสำหรับกิจกรรมนี้ ในขณะที่อื่นๆ ฟรีแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นโอกาสพิเศษ ในการเข้าถึงเครื่องมือระดับโลกที่ช่วยขยายความรู้ให้กว้างขึ้น เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ผ่านเพจ Facebook ในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ในช่วงไลฟ์สดเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป จันทรุปราคาเต็มดวงเหนือฟ้าเมืองไทย วันและเวลา วันที่ 3 มีนาคม 2569 ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา ชวนมาชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง หรือเมื่อโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์มืด และปรากฏสีแดงน่าพิศวง ซึ่งสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ทั่วทุกภูมิภาคของไทย ในได้จัดสังเกตการณ์พร้อมกันใน 5 แห่งได้แก่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา NARIT Public Night ดูดาวทุกคืนวันเสาร์ วันและเวลาทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกา กิจกรรมดูดาวสาธารณะสำหรับทุกคนชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทรรศน์ ขนาด 0.7 เมตร และกล้องอื่นๆ หลากหลายขนาด พร้อมคำแนะนำการดูดาวเบื้องต้นที่เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ และที่สำคัญคือฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นการสำรวจจักรวาลแบบสบายๆ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ https://www.facebook.com/naritpage และเว็บไซต์ nari.or.th https://www.nari.or.th/th หรือ www.nari.or.th หมายเหตุ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นกรุณาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ บทความปรากฏการณ์ดาราศาสตร์สถานที่ดูดาวที่เที่ยวหนาวอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และนี่คือช่วงที่หลายคนอาจมองข้ามแต่ลองคิดดูสิครับการชมปรากฏการณ์เหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เราใกล้ชิดกับจักรวาลมากขึ้น แต่ยังอาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตเราโดยสิ้นเชิงคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเรียนรู้ดาราศาสตร์ ควรเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเด็กๆ ในโรงเรียน หรือบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นแค่ความบันเทิงที่สิ้นเปลืองเวลาแต่คุณคิดอย่างไร แชร์ความเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เราตั้งใจรอฟัง